ตงกวนจุดเริ่มต้นของเมืองสนุกเกอร์ระดับโลก และนี่คือเรื่องราวของความฝันที่ไม่ธรรมดา กับ ไป๋ หยูลู่ แชมป์โลกหญิงสองสมัยซ้อน ที่ไม่ได้แค่คว้าแชมป์แต่ปลุกทั้งเมืองให้ตื่น คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามกีฬาเฉิงผิง เมืองตงกวน มณฑลกวางตุ้ง ใต้แสงไฟสปอตไลท์ที่สาดส่องลงมา คือใบหน้าของ ไป๋ หยูลู่ นักสนุกเกอร์สาวชาวจีน เจ้าของรอยยิ้มสุดมั่นใจที่เพิ่งพลิกเอาชนะ มิ้ง ณชารัตน์ วงศ์หฤทัย มือวางอันดับหนึ่งของโลกจากประเทศไทย ด้วยคะแนน หกต่อสี่ เสียงเฮลั่นจากแฟนกีฬาดังขึ้นทั่วทั้งสนาม ไป๋ หยูลู่ กลายเป็นแชมป์ World Women Snooker Championship สองพันยี่สิบห้า เป็นสมัยที่สองติดต่อกันแล้ว แต่ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่ของเธอ มันคือชัยชนะของเฉิงผิง เมืองเล็กๆที่ครั้งหนึ่งแทบไม่มีใครพูดถึง กลับกลายเป็นแบบอย่างของการพัฒนาเมืองผ่านกีฬาที่จุดประกายความหวังให้กับชุมชนทั้งเมือง ในวันนี้เฉิงผิงไม่ใช่แค่เมืองในตงกวนอีกต่อไป แต่มันคือแหล่งเพาะพันธุ์นักสนุกเกอร์จีนอย่างแท้จริง ที่นี่มีสโมสรบิลเลียดมากกว่า สองร้อย แห่งกระจายอยู่ทั่ว สามสิบ หมู่บ้าน ร้านขายอุปกรณ์กีฬาเต็มไปด้วยโปสเตอร์ของนักสนุกเกอร์ชื่อดัง และที่สำคัญที่สุดที่นี่เป็นที่ตั้งของ ซี บี เอส เอ กวางตง Branch คือวิทยาลัยสนุกเกอร์ระดับโลกที่เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม และมีเจ้าซินถงแชมป์โลกปีนี้เป็นหนึ่งในนักเรียนรุ่นแรก ไม่ว่าจะเป็นดิงจุนฮุย เหลียงเหวินป๋อ เซียวกัวตง หรือเทียนเผิงเฟย ทุกคนล้วนผ่านสนามฝึกซ้อมที่เฉิงผิงมาแล้วทั้งนั้น เฉิงผิงไม่ได้แค่ปั้นนักกีฬา แต่ยังใช้สนุกเกอร์เป็นเครื่องมือสร้างเศรษฐกิจของเมือง ผ่านแนวคิด Snooker plus Consumption เกิดเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์เช่น เทศกาลสนุกเกอร์ เบียร์ โฮมสเตย์ มัสคอตโนเมียที่เปิดตัวพร้อมไป๋ หยูลู่ และอูอันอี้ การเรียนการสอนสนุกเกอร์ในโรงเรียน และการแข่งขันหมู่บ้านที่มีผู้เข้าแข่งขันตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบไปจนถึง หกสิบ ปี ในปีเดียวเมืองนี้สร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวกว่า สอง ล้านหยวน และทำให้อัตราการเข้าพักของโรงแรมพุ่งสูงขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมสนุกเกอร์ของเฉิงผิงไม่ใช่เรื่องเล่นๆ บริษัทผลิตอุปกรณ์ทั้งในและต่างประเทศ แห่เข้ามาตั้งโรงงานฐานธุรกิจและศูนย์ฝึกที่นี่ ปัจจุบันเฉิงผิงมี หนึ่งร้อยสี่สิบหก องค์กรที่ดูแลและบริหารทีมกีฬา และ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ธุรกิจเกี่ยวกับสนุกเกอร์ ทำให้เมืองนี้กลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมสนุกเกอร์ครบวงจร ตั้งแต่การฝึกซ้อม ผลิตอุปกรณ์ ไปจนถึงการจัดการแข่งขันระดับโลก อีกหนึ่งหัวใจของเฉิงผิงคือการศึกษา ซี บี เอส เอ College มีหลักสูตร Snooker Management ที่ร่วมมือกับมหาลัยเชฟฟิลด์ฮัลลัมจากอังกฤษ สอนทั้งภาคทฤษฎีการจัดการกีฬา และฝึกปฏิบัติแบบมืออาชีพ และล่าสุดก็เพิ่งสร้างแชมป์ระดับนานาชาติหน้าใหม่ อย่างสีเจียฮุย และฟานเจิ้ง แม้สนุกเกอร์ยังเป็นกีฬาเฉพาะกลุ่มในจีน แต่เฉิงผิงกำลังพิสูจน์ว่าเมืองเล็กก็สามารถเป็นศูนย์กลางระดับโลกได้ ระบบฝึก ผลิต แข่งขัน ท่องเที่ยวของเฉิงผิง คือโมเดลเมืองอนาคต ที่ผสมกีฬา เศรษฐกิจ และชุมชนเข้าไว้ด้วยกัน ตอนนี้สนามแข่งสนุกเกอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างที่นี่ เพื่อรองรับการแข่งขันระดับท็อป ทัวร์อุตสาหกรรม และกิจกรรมแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ดิงจุนฮุยเคยกล่าวไว้ว่า เฉิงผิงคือหนึ่งในไม่กี่เมืองที่สร้างบรรยากาศกีฬานี้ได้ดีมาก เยาวชนมีโอกาสเรียนรู้จริง ฝึกจริง และเติบโตในเส้นทางนี้ได้จริง แม้จะยังมีข้อจำกัดเช่น ระบบ เอ ไอ และอุปกรณ์สกอร์ที่ยังต้องพึ่งพาของต่างชาติ หรือการสร้างแบรนด์ระดับโลกที่ยังไม่ชัดเจน แต่เฉิงผิงกำลังกลายเป็นต้นแบบของการพัฒนาเมืองผ่านกีฬา อย่างมีระบบวิสัยทัศน์และมีหัวใจ เพราะที่นี่ไม่ได้สร้างแค่แชมป์ แต่สร้างระบบ สร้างอุตสาหกรรม และสร้างฝันให้กับเด็กๆทั่วประเทศจีน ไป๋ หยูลู่ไม่ใช่แค่แชมป์โลกหญิง แต่คือสัญลักษณ์ของความฝันที่เริ่มจากห้องฝึกเล็กๆ และก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลก และนี่คือเรื่องราวของเฉิงผิง เมืองหลวงสนุกเกอร์แห่งอนาคต ฝากกดติดตามช่อง กดไลค์ แชร์ และคอมเมนต์ว่าคุณรู้จักเฉิงผิงมาก่อนหรือไม่ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ